ข้าวเหนียว
พี่ผมไปเจอข้าวเหนียว
กุ้งตัวใหญ่ๆวันนี้ใครไม่มาไม่ได้กินกุ้ง ออยตับดิบเสียโอซกเล็ก <gasps> กินหมดนี้ก็น่ากลัวมาก โอ้ยอันนี้ ลาบดิบ ลาบดิบค่ะหนึ่งหม้อ ฉลอง เมื่อวานมีคน subscribe ให้5 คน ไปบังคับเขา ดูสิ น่ากินมากเลย ก้อย ก้อยลายอะไรนะ ก้อยขาลาย
อยู่ข้างล่าง
ปูนึ่งดูสิ ควันยังชุยชุยเลยนะ เลี้ยงแขก100 คน กิน 100 คน ปลาร้าแม่พรประเสริฐ มันคือบะหมี่น้ำ น่ากินมากฝีมือพี่ปุ๊ก โอ้น่ากินนะ ใช้ได้นะ น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้แนะนำแนะนำ แนะนำเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม
ไก่ย่างวิเชียรบุรี ปลาหมึกวิเชียรบุรีปะ ปลาหมึกอะไรอะ ไก่ย่างใส่ดี ทุกอย่างหมักดีหมดเลย บายเจ๊ปุก <laughs> กินได้เปล่าไม่รู้นะ ถ้าอร่อยเราจะบอกนะคะทุกคน
ยำขนมจีน ที่จริงเป็นขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ แล้วปูก็ใส่ น้ำปลาร้า พริก ต้นหอม แล้วก็หัวหอมแค่นี้แหละค่ะ น่ากินแล้วเนาะ
หาอะไรเป็นลงก่อน อะไรเนี่ย
สวยนะรูปอะตอนลงอะนะ
อย่าบังไฟเก็บดูเก็บดูเก็บบังไฟ ปลาทูย่าง Chicken เอียเมอร์สิ
แล้วก็ปลา
ปลาทูยักษ์
อะไร ยังไม่สุก
ผิงไฟ บาร์บีคิวผิงไฟ โอ้โห ดูสิ
ปรุงแล้วไฟมันยังขึ้นอีกเนาะ
นูนค่ะ
อันนี้มัน
นูนเชฟ โอ้โห เชฟ เชฟหล่อมาก ฮัลโหล ดูดเลย
เดี๋ยว ยังไง
ยกเก้าอี้มาจากไหนพี่ชอน
ข้างบนปะ
ตามอัธยาศัยพี่
Help self service วันนี้ช่วยตัวเอง
นึกว่าลงมาจากข้างบน
ไหวไหม ไหวไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่มันมาพี่ชอนใส่เสื้อกันหนาวไง
ก็พี่โอบปิ้งไงมันก็ร้อนเนี่ย
เหนื่อยไหมถ้ากินข้างบนคนย่างก็ย่างอยู่นี่คนเดียวจะสนุกอะไรล่ะ
เดี๋ยวเจอพี่แบงค์แคส
ใช่ ข้าวโพดหนูไม่ฉุก ยังไม่ฉุกเลย
กลับไปแล้วต้องสระหัว
บอกให้ใส่ฟอยล์แล้วก็โยนเข้าไปในนั้น